ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງບ່າວສຸກ ບ້ານນາ Channel ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວສຸກມາຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດມຸກດາຫານພີ່ນ້ອງ, ຕະຫຼາດອາຫານທະເລພີ່ນ້ອງ. ຈະມີຫຍັງກິນແດ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາມາຊື້ຂອງເມືອເຮັດໝູກະທະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຈະມາເບິ່ງວ່າແຕ່ລະຢ່າງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຈະລາຄາເທົ່າໃດພີ່ນ້ອງເນາະ, ຈະຖືກຫຼືຈະແພງກວ່າຢູ່ຝັ່ງລາວ.
กะหล่ำเด้อลูก เอาบ่ จ้า 10 บาทจ้า เอาอะไรคะ ซื้ออะไร
ສະແດງວ່າຕົວະບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້ເນາະ. ສະເຕັບນີ້ໄປແລ້ວໝົດ ອັນນີ້ບໍ່ເຊື່ອໃຈໃຜງ່າຍໆ.
ມີແຕ່ຜູ້ອື່ນເອົາຜູ້ໄປ.
ເຂົາຂຶ້ນລົດແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຕົກໃຈເບິດ ຫາງເລີຍ.
มาเลาะเบิ่งเสื้อพี่น้องเอ้ย โอ้เสื้อผ้าหลากหลาย บ่มีแต่เตะกีฬาทางนี้ กีฬาทางนี้ มีหลายแบบหลายแบบพี่น้อง 199บ่เทพานหรอก เตะกีฬาเตะ มักสีบ่ ชุดเด้ ฮะ
ข้างในอะมี เสื้อวัยรุ่น
เสื้อผ้าโอ้โหพี่น้อง มีหลากหลายแบบ
รายนี้ครับ แสนธนงต่อศิลาชัยนะครับ คนเดียวกันเลยครับ เคยปะทะแชมป์โลกครับเนี่ยครับ
งาม
กับปัญญาเคยชกมาแล้วครับ
ใส่ปฏิพัวอ่ะ
รวมไปถึงเคยปะทะกับแฮกกี้บัตเลอร์ ของแชมป์โลกเลยนะครับที่เคยเจอ
200 กว่าบาท
แน่นอนครับวันนี้ตั้งใจจะมาแก้มือล้างตาปัญญาแล้วครับซ้ายครับตัดลำตัวไปครับพิเชษปัญญา1 2 3คือมาครับ
50 บาท
200 กว่าบาท
นี่ไดโอ้ย
มันเป็นเสื้อ บ่200กว่าโล ตอนเสื้อในหุ่นนะงามเนาะ
ชุดกีฬาสิ
เป็นฝ่ายรู้ตลอดนะครับมาดูพิเชษนะครับ นี่เอาเลยทีเดียวพิเชษ เอาขยับไปเรื่อยนะครับปัญญานี่นะครับ ในศึก
มันบอกเข้ากระเบน
มวยมันโลก
เดี๋ยวป้า
นะครับ
อืม
วัดธีระรัตนวงศ์นะครับ เสียตังค์เอาในเรื่องคู่มวยสามคนนี้ไม่ต้องห่วงเลย
เสื้อแขนยาวมันใช้ได้สองข้าง เกิดมันสี่หกตัว
ออกหมัดไปเรื่อยนะครับปัญญาครับปัญญาเปิดขาเข้าหา
มันใช้ได้ทั้งสองข้าง
ซ้ายหน้าครับพยายามจะแทงไปครับ
หลากหลายสุดกีฬา เท่าไร399เทื่อทึกเลย399
อันนี้ก็แม่ใช้ได้สอง แต่ว่าคุ้มนะ
399เออนี่สิ เดี๋ยวคันว่า
ว่ามันซื้ออยู่เอ็กโปมันคือบ่แพงปานใดบัดอยู่พุ่นมันคือแพงแท้ นี่เด้อแท้ เสื้อวัยรุ่น ให้บักน้องบ้านมันมาเลือกเอามันบ่มา
399 ชุดกีฬามันจะทั้งหนามแล้ว
ตัวเดียวละ159มีเสื้อมัน
บ่ได้เทะอันนี้ดิตัวมีลายนี่ บ่แม่นบ่ฮะบ่แม่นเนาะ
โอ้เพิ่นอยากได้แบบไหนนะ
จังว่าบ่ฮู้คือกัน
อยากได้แบบไหน ถามเขาก็ได้
หาอะไรนะครับ
คันสมมุติเฮาอันบ่รู้จัก
อ๋อ
เออถามเพิ่นก็ได้
บ่จักหรอก
ได้แบบใด
มันมีล็อก ว่ะ เหมือนบ่ซับบ่ บ่มีเนาะ หรือว่าบ่ซับนะ กีฬาเนี่ย กีฬา เด็กกีฬานี่ชุดนี้หรอวะ นี่เฮ้ยแม่นบ่สม นี่เลย นี่กีฬาสีม่วง เนาะ อันนี้แม่นบ่ลาย ฮะ โอ้โหพี่น้องเกือบ มีหลากหลายแบบให้เลือก
เธอจะแบบใด
เอาเก้าอี้อันนั้นอยู่ใส่เก้าอี้น้อยๆอันนั้นมันอยู่ใส่สอน นี่ไงหนูเห็นแล้วเห็นแล้ว
หมูกระทะหมูกระทะพี่น้องเอ้ยยำแรง
เฮ็ดแห้ง
แม่จะเอาหยัง
เออเอาอันนั้นก็ลวกให้มันสุกนะ
สุกแล้ว
ยังเมาซีดดิบอยู่เนาะ
ให้หลานเจ้านี่
เห็นเขาถิ่มใส่ เอาไปกินนะ
เด้อพี่น้องเด้อ กินหมูกระทะนำกัน มื้อนี้
มาเด้อพี่น้อง
FC เพิ่นจัดให้พี่น้องเอ้ย หมูกระทะ
พี่น้อง พี่น้อง
บ่ได้ไปกินอยู่ห้างพี่น้องเอ้ย มากินอยู่ในบ้านเนาะ อากาศหนาว
ไม่เกี่ยว ติดฮอต
บ่ได้ไป
ไม่เกี่ยว
มันอยากไม่มา
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มีแต่ตั้งวง
แซ่บบ่ อ๋อ ประเทศอยากไปเบิ่งผู้สาวอยู่ในห้าง บ่ได้ไป
เอาแม่อะ
อื้อหือ
มาดูมือลิงเนี่ยอ้วน
มือลิง ใช้มือลิง
นี่มือลิง
นี่นะแม่
นี่นะ โน่
<laughs>
ว่าแต่ว่ามือลิง
อยู่กับหัวอยู่แล้ว
เอาวุ้นเส้น
โอ้ย บิวท่าน ถ่ายรูปนะกว่า
เฮ้ย
ได้สุกก็ได้ถ่ายเนาะ
บ่ได้กินดอกค่ะ ถ่ายรูป
กินโลดสิถ่ายให้
เบิดแล้วบ่
อ่ะ ลงเส้นสั่นเอาไว้
พี่น้อง สำหรับคลิปที่บ่าวสุขก็สิจบไปก่อนพี่น้องเนาะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้อง เราก็ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อ ว่าบ่าวสุขเอาคลิปไปลง
น้องแพรเอาไหมเนี่ยลูก
คลิปต่อไปเราจะพาพี่น้องไปเลาะอยู่ที่ห้าง
แพรว่าบ่
จะไปอยู่ที่ไหนพี่น้อง ติดตามกันนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวสุขขอลาไปก่อน บ๊ายบาย